เสียงกลองการเมืองไทยกัมพูชาโหมกระหน่ำราวพายุฝนกลางฤดูร้อน ข้างหนึ่งบอกว่า เฮ้ย เขมรผิดนัดประชุมแล้วหรือเปล่า อีกข้างก็ตะโกนตอบกลับว่า ไม่มีหรอกท่าน จะประชุมตอนเที่ยงคืนหรือตี 1 ก็ช่างเถอะ ขอแค่พร้อมใจกันก็ถือว่าผ่าน ประโยคนี้แหละที่ทำเอาคนไทยทั้งบางถึงกับกลอกตาแรงกว่ารถไฟความเร็วสูง เพราะดูยังไงก็เหมือนปลอบใจตัวเองมากกว่าปลอบใจชาติ และท่ามกลางเสียงลือเสียงเล่าอ้าง ยังมีการขุดคุ้ยว่ากัมพูชาละเมิดบันทึกความเข้าใจมากกว่า 600 ครั้งเข้าไปแล้ว เอ้า ถ้าเป็นคนก็คือผิดซ้ำผิดซ้อนจนต้องติดคุกไม่รู้กี่ชาติ แต่เพราะนี่คือข้อตกลงเขตแดน คนไทยเลยได้แต่กัดฟันเจ็บใจอยู่เงียบๆ แล้วหันไปถามกันว่า เราจะทนปล่อยให้เขมรฮุบแผ่นดินไปเรื่อยๆ หรืออย่างไร ฉากแรกเปิดขึ้นกลางดึกในห้องประชุมหรูไฟสลัว ข้างหนึ่งคือคณะผู้แทนไทย อีกข้างคือทีมกัมพูชา บรรยากาศเหมือนหนังสายลับผสมละครเวที สายตาทุกคู่จ้องไปที่นาฬิกา แต่แทนที่จะตะโกนว่า เอ้า ผิดนัดแล้วนะ นายใหญ่ของเรากลับยิ้มอารมณ์ดี แล้วพูดว่า จะประชุมตอนเที่ยงคืนหรือตี 1 ก็ไม่เป็นไร เรื่องเวลาไม่ใช่สาระ สำคัญคือเราต้องพร้อมใจกัน ฟังปุ๊บ เหมือนมีเสียง เอ้า เฮ้ย ดังก้องขึ้นทั่วห้อง บางคนแทบสำลักกาแฟที่กินกันตอนดึกๆ เพราะไม่เคยมีใครบอกมาก่อนว่าประชุมระดับนานาชาติสามารถจัดได้เหมือนปาร์ตี้วันเกิด เปลี่ยนเวลาได้ตามอารมณ์ความพร้อม เหมือนบอกแขกเหรื่อว่า มากินข้าวบ้านเราเมื่อไรก็ได้ แม่ครัวพร้อมตลอดยกเว้นตอนง่วง แต่ถ้าแอบคิดลึกๆ ก็อาจไม่ใช่เรื่องตลกเสียทีเดียว เพราะการที่ผู้นำฝ่ายไทยพูดแบบนี้ ก็สะท้อนกลยุทธ์การเมืองที่พยายามรักษาหน้า ไม่อยากให้คนไทยมองว่าเราเพลี่ยงพล้ำ ถึงขั้นปล่อยให้เขมรผิดนัดจริงๆ เลยพลิกมุมมองเสียใหม่ว่า ไม่ผิดหรอกท่าน แค่เลทเป็นแฟชั่น เมื่อฝุ่นควันจากคำว่าเที่ยงคืนตี 1 ก็ไม่ผิดนัดเริ่มจางลง คำถามใหญ่ก็คือ แล้วเราประชุมกันเรื่องอะไรแน่ ใช่เรื่องเวลาแค่ฉากเปิด แต่ของจริงคือสาระที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องคุยกัน ไทยเสนอประเด็นสามหมัดเด็ด หนึ่งคือเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ยังฝังอยู่ตามแนวชายแดน ซึ่งทุกครั้งที่ชาวบ้านเดินผ่านก็เสียวสันหลังยิ่งกว่าดูหนังผี สองคือจับมือกันปราบแก๊ง 18 มงกุฎที่ตั้งรังอยู่ในป่าเขา อัลฟาโรก็ถูกลากเข้ามาอยู่ในลิสต์ด้วย สามคือจัดระเบียบชายแดนให้ชัดเจน จะได้เลิกเล่นเกมชักกะเย่อแผ่นดินสักที ฟังดูเหมือนแผนการเจรจาหรูหรา แต่ถ้าลองกัดฟันคิดจริงๆ ก็อดขำไม่ได้ เพราะแต่ละข้อที่เสนอมา มันคือปัญหาที่เราบ่นกันมานาน จนคนแก่แถวชายแดนฟันร่วงไปหมดแล้ว ก็ยังไม่แก้สักที แถมยังต้องมาลุ้นกันอีกว่า กัมพูชาจะพยักหน้าให้จริง หรือจะยิ้มหวานแล้วเดินหนีเข้าห้องน้ำเหมือนเคย และแล้วตัวละครลับก็โผล่ขึ้นมา นั่นคือบันทึกความเข้าใจ ที่เคยถูกโอบกอดไว้เหมือนสัญญารัก แต่วันนี้กลับกลายเป็นแฟ้มเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยคราบกาแฟและกลิ่นอับ ราวกับขยะที่คนไทยอยากเขวี้ยงทิ้งไปเผาไฟ เพราะมีการแฉกลางสภาว่ากัมพูชาละเมิดบันทึกความเข้าใจนี้ไปแล้วมากกว่า 600 ครั้ง เอ้าแม่เจ้า ถ้าเป็นนักเรียนโดดเรียนขณะนี้ ครูคงต้องให้ซ้ำชั้นยันเกษียณ แต่ในโลกการเมืองกลับกลายเป็นว่าละเมิดได้แต่เรายังใช้ต่อ ประหนึ่งแฟนเก่าที่นอกใจเป็นร้อยครั้ง แต่เรายังเก็บรูปคู่ไว้ไม่ยอมลบ ฝ่ายไทยที่เหลืออดก็เลยตะโกนลั่นว่า พอเถอะจะทนเขมรฮุบแผ่นดินไปอีกทำไม ถึงขั้นมีเสียงเรียกร้องให้เผาทิ้งความเข้าใจอัปยศกันเลยทีเดียว งานนี้ไม่ใช่แค่การเมือง แต่คือศึกศักดิ์ศรีและอธิปไตยที่เดิมพันด้วยผืนดินทุกตารางนิ้ว แต่ถ้าเราฉีกสัญญานี้จริง ๆ คำถามก็คือ ไทยจะเหลืออะไรเป็นเครื่องมือเจรจา หรือจะกลายเป็นว่าเราโยนสะพานทิ้ง แล้วต้องหันกลับไปสร้างป้อมปราการแทน นี่แหละคือเกมการเมืองที่ทั้งตลกทั้งน่ากลัวและชวนระทึกใจ เมื่อข่าวเรื่องกัมพูชาละเมิดบันทึกความเข้าใจดังสะท้อนถึงหูนักการเมืองและนักเลงคีย์บอร์ด เสียงโวยวายก็ลั่นเหมือนตีกลองศึกกลางทุ่งนา ฝ่ายหนึ่งประกาศชัดว่าเหลืออดแล้วนะ จะทนให้เขมรย่องมาตอดแผ่นดินไปทีละนิด นักการเมืองบางคนก็โผล่มาปราศรัยเสียงดังประหนึ่งนักมวยปล้ำขึ้นเวที ประกาศให้เผาทิ้งบันทึกความเข้าใจอัปยศ เหมือนกำลังขายบัตรคอนเสิร์ตคาราบาวรอบพิเศษ ส่วนบรรดาคนในโลกโซเชียลก็ไม่แพ้กัน พากันแชร์คลิปสั้น พร้อมตะโกนเขมรละเมิดเกิน 600 ครั้งแล้วว้อย จนยอดวิวพุ่งสูงราวกับจรวดทะลุชั้นบรรยากาศ และแน่นอน เมื่อมีคนพูดแรงๆ ก็ย่อมมีเสียงโต้กลับ บ้างก็แซะว่าพูดเก่งกว่าทำ บ้างก็หัวเราะหยันว่าทุกครั้งที่เลือกตั้งใกล้มา เรื่องเขมรก็กลับมาดังเสมอ เรียกว่าฝ่ายหนึ่งถือไฟฉายส่องความจริง แต่อีกฝ่ายถือไฟแช็กจุดกองเพลิงการเมือง คำถามใหญ่ที่ลอยอยู่กลางอากาศก็คือ นี่มันวิกฤตจริง ๆ หรือเป็นแค่โฆษณาการเมืองกล่องใหญ่ที่ใช้หลอกสายตาประชาชน หากมองจากมุมประชาชนตามแนวชายแดนที่ต้องอยู่กับความเสี่ยงของทุ่นระเบิด กับเสียงปืนที่ดังเป็นครั้งคราว มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลย คือวิกฤตแท้ ๆ ที่กินเวลายาวนานไม่มีตอนอวสาน แต่หากมองจากการเมืองในกรุงเทพมหานคร บางครั้งเรื่องนี้ก็ถูกใช้เป็นเวทีโชว์พลัง ปลุกอารมณ์รักชาติ ขยี้ความไม่พอใจให้กลายเป็นคะแนนนิยม การเรียกร้องให้ฉีกบันทึกความเข้าใจ อาจฟังดูเร้าใจ แต่ในโลกความจริง มันคือการฉีกสะพานทิ้ง เหลือแต่แม่น้ำเชี่ยวกรากอยู่ตรงหน้า ไทยอาจจะเดินหน้าแบบถือปืนคู่ แต่ก็เสี่ยงจะเดินสะดุดหินได้ทุกเมื่อ ดังนั้นสิ่งที่ต้องถามจริง ๆ ก็คือ เราจะยอมให้เขมรละเมิดข้อตกลงไปเรื่อยๆ หรือว่าจะยอมฉีกสัญญาแล้วกลับไปยืนกลางสนามรบคำตอบยังล่องลอยอยู่ในสายลม และนักการเมืองก็ใช้มันเป็นใบโฆษณาเรียกแขกได้ทุกฤดูกาล เมื่อเสียงนักการเมืองดังลั่นไปทั่วทุ่ง เสียงทหารก็โผล่มาเป็นอีกคีย์หลัก บางนายพูดตรงจนประชาชนแทบสำลักน้ำลายเขมรละเมิดบันทึกความเข้าใจมากกว่า 600 ครั้งแล้ว จะให้เรานั่งพับเพียบดูเขาเดินเข้ามาเก็บดินทีละกอบไปเรื่อยๆ หรือยังไง ฝั่งผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศก็ไม่ยอมเงียบ ชี้ว่าบันทึกความเข้าใจอาจจะเป็นเสมือนสะพานไม้เก่าที่เต็มไปด้วยรูโหว่แต่ถ้าทุบสะพานทิ้ง เราอาจจะเหลือแต่แม่น้ำที่ไม่มีเรือแพไว้พายไปไหน การคงบันทึกความเข้าใจเอาไว้ ก็เหมือนมีไม้ค้ำยันที่ผุพัง แต่ยังพอช่วยพยุงให้เดินได้ ไม่งั้นเราอาจจะได้ล้มหน้าคะมำกลางถนนการทูต ในอีกมุมหนึ่งนักวิชาการบางคนก็กัดฟันพูดว่าไม่ใช่แค่เรื่องบันทึกความเข้าใจ แต่มันคือการเมืองไทยที่ชอบเอาเขมรมาเป็นยาชูกำลังเรียกคะแนน เรื่องทั้งหมดจึงเหมือนละคร ตอนแรกเปิดมาด้วยการบอกว่าเที่ยงคืนหรือตี 1ก็ไม่ผิดนัดทำเอาคนไทยทั้งประเทศงงว่านี่คือการประชุมระหว่างประเทศหรือวงไฮโลกลางซอย ตอนต่อมาก็กลายเป็นดราม่าบันทึกความเข้าใจที่ถูกกัมพูชาละเมิดเป็นร้อยเป็นพันครั้ง จนคนไทยบางส่วนถึงกับตะโกน เผาทิ้งไปเลยเถอะ แต่เมื่อเสียงวิเคราะห์ดังขึ้น เราก็เริ่มเห็นความจริงว่า การฉีกสัญญาไม่ใช่การฉีกกระดาษ แต่คือการฉีกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และอาจพาไทยเข้าสู่ทางแยกที่เสี่ยงกว่าเดิม ในขณะที่การทนใช้สัญญาเดิมๆ ก็เท่ากับยอมปล่อยให้บ้านเราถูกปลวกแทะไปเรื่อยๆ แบบไม่จบไม่สิ้น สรุปแล้วบันทึกความเข้าใจคือสัญญารักที่ทั้งคู่ต่างนอกใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่มีใครกล้าฟ้องหย่า ขณะที่คนดูคือประชาชนก็ได้แต่นั่งสบถอยู่ริมเวทีว่า เอ้า จะทนกันไปอีกนานแค่ไหน และนี่แหละคือข้อสรุปที่ทุกคนควรติดตามต่อไปว่า ไทยจะเลือกเป็นคู่รักที่ทนฝืนอยู่ต่อไป หรือจะกล้าลุกขึ้นฉีกสัญญาทิ้ง แล้วเดินหน้าหาเส้นทางใหม่ ที่อาจเป็นไปด้วยพายุลูกใหญ่กว่าเดิม เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ